อันนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูไพ่กัน แม่หมอ อันนี้ไพ่ครูนะคะ วันนี้ก็นี่ ไลฟ์ ดูเวท อันนี้ก็จะแบบล้างพลังงาน จะมีเสียง นะคะ อันนี้ ล้างพลังงาน เวลาดูดวง เวลาดูไพ่อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นล้างพลังงานสิ่งที่ไม่ดีที่แบบ ดูดวง เราไปยุ่งกรรมกับผู้อื่นอะไร และการดูดวงนี้สามารถที่แค่ นึกถึงหน้า แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานสื่อกับไพ่นะคะ นี่ <coughs> สื่อกับไพ่ สามารถ ทุกสำรับค่ะ ทุกสำรับ เสียง ขอให้ครูไพ่นะคะ ช่วยสื่อสารช่วยบอก แม่หมอหน่อย กับ ที่แม่หมอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เกี่ยวกับบุคคล <coughs> เกี่ยวกับบุคคลในการประสานงาน และก็บุคคล ที่ มีพลังงานบางอย่างที่ ไม่มีความหวังดีค่ะไม่ได้หวังดีไม่ได้แบบ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นราศีอะไร แล้วก็พยายามขัดแข้งขัดขาอะไรเงี้ย <laughs> ธาตุไฟราศีเมษนะคะ สี่ไม้เท้า เร็วๆนี้ <coughs> มีความคิด เขาก็มีความสุขแข็ง ก็มีความสุขแข็งแรงเพราะว่าแม่หมอก็ธาตุไฟเหมือนกันท่านในหลักสากลก็คือธนู ได้บั้นหมาย อันนี้ก็มันจะมี สองแบบนะคะ ก็แล้วแต่การตัดสินใจคืออย่าเข้าข้างตัวเองนะคะ เราต้องดู หลักของความเป็นจริงและก็เหตุการณ์ คือจะอ่านไพ่ตรงตัวไม่ได้ค่ะ คือว่าจิตสัมผัส ขออีก5ใบแล้วกันค่ะ จะได้เปิดทีเดียว จะได้แบบง่ายๆนิดนึง <laughs> คำพูดที่แบบอะไรก็ง่ายๆง่ายๆ <laughs> ก็คือเรื่องมันจะได้ง่ายแล้วก็ ทำอะไรก็มันจะได้ไม่ยุ่งยากค่ะคือพูดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือสะกิดนิดนึง <laughs> สรรพสัตว์นะคะ อันนี้ก็ สี่เหรียญ สี่เหรียญถ้ากลับหัวก็ต้องอ่านกลับหัวนะคะ อันนี้เป็นธาตุดิน มังกร อันนี้มังกร กุมภาพันธ์ หวาดระแวงอยู่นะคะช่วงนี้ ระวังเกี่ยวกับสุขภาพมีสุขภาพด้วย ความรักช่วงนี้ก็ แฟน ขี้หึงขี้หวง ยึดติด กับอดีตอยู่ไม่มี เห็นไหมคะเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตัวเองวิตกกังวลอยู่ช่วงนี้ เห็นไหมคะ สี่เหรียญ อันนี้สำหรับคนที่ ซื้อ ไพ่สำรับนี้นะคะคือแปลเป็นภาษาไทยอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าแม่หมอจะไม่เอาออกเลย อันนี้ เพราะว่าครูไพ่ ท่านก็จะบอกว่าอยู่ในเรือนชะตาอะไรเนี่ยค่ะสำหรับคน กำลังศึกษาอยากเรียนรู้ นะคะ ไพ่มันก็จะออกมาเอง แม่หมอเชื่อแบบนี้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ <laughs> ก็เหมือนปลุกเสกอะปลุกเสกไพ่ปลุกเสกให้แบบครูบาอาจารย์มาอยู่กับไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แม่หมอก็ ให้ ครู สะกดด้วยค่ะปลุกเสกแล้วก็สะกดอันนี้เห็นไหมคะไพ่ขึ้นมานี่ลี้ลับ เห็นไหมคะ ไพ่นี่ขลังมาก มากมาก เห็นไหมขึ้นมาเลยว่าแบบลี้ลับ อันนี้ก็ตีความหมายได้แบบคุณไสยเวทมนต์อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้สามารถที่แปลได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้มีพลังงานแล้วก็มีเรื่องราวมันจะต่อเนื่องกันค่ะ ไม่ต้องกลัวมันจะต่อเนื่องกัน แต่ต้องซื้อไพ่ที่แบบสะกดนะคะ สะกดหมายถึงซื้อกับครูบาอาจารย์นี่จะดีมากๆเลย สื่อเขาเรียกว่าจิตวิญญาณ แล้วก็คนที่นั่งสมาธิเก่งๆอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะตีความหมายนะคะไพ่แบบนี้ เห็นไหม The Moon แต่อันนี้กลับหัวนะคะ กลับหัวก็ต้องอ่านกลับหัว เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีสิ่ง มืดมิดนะคะ ความกลัวหวาดระแวง ถ้าด้านความรักก็แบบล็อกตัวเองอยู่ตอนนี้ไม่ไว้ใจแล้วก็วิตก เกี่ยวกับด้านการเงินการงานนี่ก็เห็นไหมคะ จะมีการขัดแข้งขัดขา คือไม่ซื่อตรง คือไม่ซื่อสัตย์นะคะ ตอนนี้นะคะ ตรงนี้ เป็นอุปสรรคอยู่ เป็นอุปสรรคของแม่หมอแน่ๆเลย <laughs> แล้วมันจะขึ้นมาเนี่ย ไพ่ตัวแทน อันนี้ไพ่ตัวแทนนะคะ มันก็จะบอกนี่ ตรงนี้ก็เลยต้องขยายไพ่หน่อย อันนี้เห็นไหมคะ ถ้างั้น ก็ต้องเปิดเพิ่มค่ะ ไพ่ขึ้นมาเห็นไหมคะ แต่ต้องอ่านกลับหัวนะคะ อันนี้ เราก็ต้องแบบ คืออย่าเข้าข้างตัวเองค่ะ <laughs> อ่านตามไพ่ค่ะ จุดเริ่มต้น ไพ่ตัวแทน ไพ่ตัวแทนเราหรืออาจจะเป็นไพ่ตัวแทนฝั่งตรงข้ามก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะกลับหัว คือจะเป็นคนอ่อนไหว ไม่รู้จักโตสักที อันนี้ก็ตีความหมายนะ เพราะว่าในใจแม่หมอนึก แต่ไม่สามารถที่จะบอก ถ้าเผื่อคนติดตามแม่หมอนี่ก็จะทราบเลย <laughs> เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นคนขี้อายนะคะ ฝั่งตรงข้าม แล้วก็แม่หมอ ก็จะเป็นบางวันก็เป็นเด็กความคิด แต่ปล่อยวาง ปล่อยเฉยอะค่ะ บางวันก็แบบมีความมุ่งมั่นอะ แต่อารมณ์นี่มันต้องแบบมีความมั่นคงแล้วก็ไปอะ ถ้าเผื่อแบบ มีความคิดที่แบบ บางวันก็มีความคิดที่ดี บางวันก็ ความคิดไม่ดี เนี่ยคนเรามันนั่นนะคะ เห็นไหม นะคะ ไอเดียมันจะตัน เห็นไหมคะ ไพ่ตัวแทน แต่นี้ ถึงฝั่งตรงข้ามนะ โอ้ ขยายหน่อยละกันนะคะ ขยายหน่อยละกัน ไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เรื่องน่ายินดีและการลงทุน อันนี้ก็จะเห็นไหมคะ ถ้างั้นนี่แสดงว่าครูไพ่เนี่ย ให้ เปิด 7นะคะ ไม่ใช่อ๋อ <chuckles> 1ดาบ เห็นไหมคะ อ่าน เกี่ยวกับเลขหนึ่งการเริ่มต้นความยอดเยี่ยมความเป็นหนึ่ง ใช่อันนี้อ่านกับหัว ความยอดเยี่ยมความเป็นหนึ่ง อันนี้ก็จะสื่อมานะคะเนี่ย คือสับสน คือลงมือทำดีกว่า เรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ลง ในการลงทุนเห็นไหมคะ เห็นไหม มันขึ้นในเมื่อครูไพ่บอกอย่างนี้ค่ะก็ลงมือทำค่ะอย่าไปสับสนกับสิ่งที่เราจะทำ เห็นไหมคะ ฝั่งตรงกันข้าม นะคะลงมือทำ เพราะว่าทุกสิ่งมัน เห็นไหมขึ้นมามันก็ไม่ชัดเจน เห็นไหมไม่ชัดเจนเนี่ยเห็นไหมนะคะ เนี่ยพูดแรงใส่กัน เนี่ยอันนี้คือปัญหาเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ครูไพ่ท่านบอก งานเลยไม่ราบรื่นนะเนี่ยคือจุดบอดเนี่ยบอก เนี่ยพอรู้เกี่ยวกับจุดบอดเนี่ยก็ต้องลงมือทำนะคะ แม่หมอนี่ก็รีบเลยค่ะ <chuckles> เพราะว่าเชื่อค่ะ แล้วรู้เลยว่าฝั่งตรงข้ามมัน จะทำอะไรนั่นอะไรเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหม เพราะว่าแม่หมอนี่จะสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคือเคารพรักครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เนี่ยค่ะมันก็เลยทุกอย่างสิ่งทุกอย่างนี้ก็แบบ พอนั่นปุ๊บรีบทำเลยค่ะคือเราต้องแบบนั่นก่อนเลยไม่ใช่รอให้แบบเหตุการณ์เกิดก่อนนี่ก็คือจะ แก้ปัญหาก่อนเลย <chuckles> ไม่ต้องรอให้แบบมันค้างคา แล้วคือไม่ต้องรอให้มันแบบวุ่นวายไปมากกว่านี้ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะที่อยากจะสื่อแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าเนี่ยคนเราอะทำอะไรนะคะคือรู้แล้วรีบทำค่ะคือไปดูหมอดูที่ไหนนั่นนะคะเนี่ย แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะเพราะแม่หมอสมัยนี้ก็ มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีคือแฝงอันนี้ก็ไม่ได้แบบมูลลี่นะคะเพราะตอนนี้มันเกลื่อนมากมากเลย แม่หมอก็เลยต้องเอามาใช้กับตัวเองค่ะ จะใช้กับตัวเองมากกว่าจะให้ครูดวง หรือดูให้คนอื่นนะคะ แต่ดูให้คนอื่นนี่ก็แบบ เราก็ไม่อยาก คืออยากจะช่วยคนอื่นนะคะ มันก็เลยต้องแบบ คือแม่หมอมีความตั้งใจอะ ใครที่มาดูดวงกับแม่หมอ แม่หมอนี่มีความมั่นใจ มากๆ อยากจะช่วยเขา เพราะว่าแม่หมอก็ประสบพบเจอ คือแม่หมอแบบ เป็นคนโลกสวยอะค่ะ เป็นคนโลกสวย คืออยากมีสิ่งดีๆเข้ามากับตัว แล้วก็จะยื่นโอกาสและให้โอกาสกับคนที่แบบ อยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือทางตันไม่มี ที่ไป หรือตัดสินใจอะไรไม่ได้ค่ะ มาดูดวงกับแม่หมอได้ แม่หมอจะช่วยค่ะ เพราะว่าแม่หมอเนี่ยก็กว่าจะสำเร็จ กว่าจะมีทุกวันนี้ค่ะ คือผ่านอะไรมามากมาย คือเข้าใจความทุกข์ค่ะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้น คือเข้าใจสิ่งเหล่านี้ดี ก็เลย อยากจะแบบมอบความสุขให้กับคนอื่น หรือช่วยได้เท่าที่ช่วย ก็คือ ให้คำแนะนำ แล้วก็ เกี่ยวกับโชคชะตา เพราะว่า แม่หมอแบบมีปิ๊งแวบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> แล้วก็สื่อสารกับเทวดาประจำตัวของแต่ละคนที่แบบมาดูดวงแม่หมอ สำหรับคนที่แบบเชื่อถือแล้วก็ศรัทธา คุณงามความดี คือเชื่อว่าเชื่อเกี่ยวกับบุญบาปอะค่ะ นั่นแหละแม่หมอจะดูดวงให้เขาเนี่ยแม่นมากๆเลย แต่บางคนมาดูที่ดูไม่แม่นเพราะอะไรอะ เขาไม่เปิดใจแล้วก็มาลองของอะ แค่นั้นน่ะ มาลอง อุ๊ยแม่นหรือเปล่าอะไรแม่หมอคนนี้ <chuckles> ใส่อารมณ์นิดนึง จะได้มีแบบ มี passion อะไรเงี้ยค่ะ อือฮึ อุ๊ย มันเกินไปแล้วอย่างงี้ แม่หมอก็จะ ในเมื่อตรวจดูแล้วว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะ แม่หมอก็ต้องแบบรีบนะคะ รีบทำค่ะ อือฮึ ไม่ต้องไปรอแบบใครอะไรเงี้ย คือไม่ต้องรอความหวังจากใคร แล้วก็อย่าง อันนี้ ในหน้าที่การงานการเงินก็คือตัวเรานะคะ อย่าไปคาดหวังกับใคร นั่นแหละค่ะ เหตุผลนี่แม่หมอทำไมแบบ รู้ทัน นู่นนี่นั่นนะคะ เพราะพลังงานมันส่งมารุนแรงมากๆ <chuckles> งั้นจบแค่นี้ก่อนนะคะ บาย